วันนี้เจี๊ยบจะใช้โคมสแตนเลสใบใหญ่เพื่อคนนะ เทน้ำปลาลงไป พริกป่น ผงชูรส น้ำตาลเคี่ยว พริกจินดาแดงหั่น จากนั้นคนส่วนผสม เข้ากันดีแล้วใส่มะม่วงสับ ใส่ปลากรอบ ใส่หอมแขกซอย ใส่กุ้งแห้ง ใส่ผักชีฝรั่ง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เมนูอาหารกินเล่น ปลากรอบๆเคี้ยวใส่มะม่วงที่ใส่ลงไปตาแจ้งเลย ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดการทำอาหารแบบง่ายๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะ ที่ขาดไม่ได้อย่าลืมกดติดตาม ช่องเจี๊ยบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะ